บอกลายพี่แล้วพี่แต่จีนไม่บอกลยอ๋อเขาคุยดีกันเขาไม่สนใจพี่ <c oughs> อ่อ <c oughs> อะ ทันเลยเฉยเมื่อกี้เปล่ามันระคายผิวอะพาสีไหนเป็นเสร็จแล้วครับสีไหนสีไหนสีแดงสีเขียวสีดำสีฟ้าวาเลนไทน์นี้ครับของขวัญนะครับวาเลนไทน์นี้ของขวัญนะครับของขวัญวันวาเลนไทน์นี้เป็นความรักที่พีมีให้แฟน ยังไม่มียังไม่มีเลยยังยังแบบยังไม่ได้คุยกันเลยวันมาเลไทยก็ยังว่างเสมอเขาว่าตรงขี้เขาาก็ว่าเขาว่าเหมือนกันเขาอยู่ไหนตอนนี้เขาอยู่ไหนเป็นมดงานอยู่เบาบอกว่าต้องทำงานหาเช้าทำงานที่ไหนขอหลักฐานหน่อยเขาเคยเขาพูดว่าเขาไม่สามารถสู้ เม็นได้เออเขาของงานเยอะกว่าพี่ค่ะเขาบอกว่าเราเป็นยังไงยังไงเราสัมผัสไปแล้วเยอะจริงๆเขาเป็นแบบระดับแบบ universe เพราะฉะนั้นแบบจะเป็นบิลกินเหมือนกันไม่ได้เพราะวาล่าสุดคุณบัตรเขาก็โซวเอาไปแล้วบัตรโซวเอาแล้วครับผมก็ดีใจกับเขาด้วยครับสำหรับเป็นน่าจะเป็นทัวร์ต่างประเทศของคอนเสิร์ตแชมเป้เขาครั้งแรกด้วยครับผมก็ดีใจกับเขาด้วยครับแตานักแข่งรเชิญเราจะไปไหมไม่เห็นจะแบบเขาไม่เห็นจะทักมาเลยเรื่องแข่งแบบเชิญอ่ะกี่ไม่รู้เรื่องไงได้ม ต,นนตอองรงกับมันแบบมันต่างประเทศด้วยไงก็ไม่รู้สิถ้าไม่รีบล็อกคิวตอนนี้จะตอนไหนเนี่ยแล้วส่งมาสียก่อนจะเขาเรื่องอะไรต้องจองตัว๋วเขาต้องจองตั๋วแล้ว r i v a t e Jet เป็นขบวนบินเ,เป็นคำวัตเทมโปโ ดีใจครับเท่าไหร่นะดีใจครับดีใจกับเขาด้วยครับผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาตั้งใจมามันก็แบบส่งผลให้เขาแบบว่าประสบความสําเร็จแล้วครับแล้วก็ดีใจที่แบบเหมือนทุกครั้งแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยากมาเจอเขาอยู่แล้วก็เราในฐานะที่แบบเราก็อยู่มันมาตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ภูมิใจในตัวเขามากๆตอนพักมาหาเนี่ยว่าเอ้ยมันจบแล้วนะสองนาทีเลยเขาบอกลาพี่แล้วพี่เขาบอกลายแต่จริงไม่บอกเองอ๋อเขาอย่าพูดจกิงเลยเาทำไมเขาบอกงานเขา เขาไม่สนใจพีเอ่ะไม้วนใจไม่สใจม่สนใจคุเว่าลักาปีีต้องเข้าจริงเพิเลยนเพราะาเขาเป็แอคติ้งเหมือนกันเขาก็แอคติ้งใหญ่แล้วหรอปีนี้ใหญ่อยู่กาเดิม มันปีใหม่แล้วหลายปีใหม่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบว่านิวเยอร์ุจจินหรือเจนสงการเขาบล็อกไลน้อยใจยังไงเวลาน้อยใจเวลาเขาบล็อกไยน้อยใจยังไงเขาไม่ได้บล็อกหรอกคุณเล่นก็แบบว่าเขาคุยกันอย่างเงี้ยครับที่นี่คัดกว่าเราเพิ่มไหมเราเป็นระดับโอมเบสตาแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วแน่นอนเราก็จะหยิ่งขึ้นผ่าเรียกก็จะไม่หักเขาเชื่เหราอไม่แขกเขาเชื่อเราจะต้องคิดค่าตโดนยังไงเป็น US ดอลลาร์ 啊，牛耶牛耶。